นี่มันเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลยครับ โอ้โออัลอิติฮัดสงสัยกลัวจะเสียหน้าหลังจากถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธไป คราวนี้แกบ้าเลยครับ ยื่นข้อเสนอสุดโคตรจะบ้ามหาศาล สองร้อย ล้านปอนด์สู่ขอโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเองแหละครับ โอ้โหโคตรช็อกโคตรตกใจ หลังจากย้อนกลับไปคือจริงๆอะครับอ่าอัลอิติฮัดนี่อยากได้โมซาลาห์ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมแล้วครับ แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเอเย่นต์นะครับของโมซาลาห์ที่ออกมาปฏิเสธออกไป และก็มีมามีข่าวหนักช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ว่าเฮ้ยยื่นล่าสุดเลยเนี่ยยื่นข้อเสนอสุดมหาศาลหนึ่งร้อยบวก add-on อีก ห้าสิบ ล้านปอนด์สิริรวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลสู่ขอโมซาลาห์นั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลเขาก็ปฏิเสธออกไปเพราะว่านี่คือกำลังหลักของทีมนะครับนี่คือกำลังหลักของทีมในวัย สามสิบเอ็ด ปีอย่างโมซาลาห์ถ้าปล่อยออกไปเนี่ยทีมอาจจะยวบได้แม้ว่าเงินจะสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ล่าสุดครับอัลอิติฮัดเหมือนคือแบบ เหมือนลูกคนรวยที่โดนปฏิเสธแล้วแบบไอ้สัตว์กูไม่ยอมกูจะเอาเข้าใจปะล่าสุดครับตอนนี้ Sky Sport นะครับรายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ยอัลอิติฮัดกำลังจะยื่นข้อเสนอสุดมหาศาลแบบบ้าบอคอหอยพอกสูงถึง สองร้อย ล้านปอนด์ปอนด์นะครับปอนด์ไม่ใช่ยูโรหน่วยปอนด์หนักกว่ายูโร สองร้อย ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลพิจารณาต้องมาดูครับว่ายื่นแล้วเนี่ยถ้ายื่นแล้วเนี่ยคำตอบของลิเวอร์พูลจะมีเอ็นเอียงเปลี่ยนใจหรือเปล่าเด็กหงคุณครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาคุยด้านล่างหน่อยสิครับบ้าไปแล้วอ่ะ
แจก ไอโฟน สิบสี่ Pro Max รวมไปถึงของรางวัลมูลค่ามากกว่า สามแสน บาท แอท ยู วี ไอ พี แปดแปด